เพชรจรัสแสงนะครับที่มาแสดงถวายกับหลวงพ่อจริงๆโดยการประสานงานของทีมงานชัชวาลโปรโมชั่นซึ่งมีท่านสจชัชวาลบุญภัยอดีตสมาชิก เดี๋ยวจะมอบรางวัลมอบรางวัลมอบรางวัลครับอดีตสมาชิกสภาการขายจังหวัดครับ โอเคพอดีผม ผู้แทนทุกนะครับตอนนี้ผมขอกราบนิมนต์ท่านพระครูวินัยธรปัญญาธีรปัญโยหลานหลวงพ่อมามอบรางวัลเดินนิมนต์ด้านหน้าเลยครับนิมนต์ด้านหน้าเลยครับผมจะได้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอด้วยครับนิมนต์ครับ เอามือกองเรียก ท่านอาจารย์ รับก่อนรับก่อน ประทับใจครับหลายท่านที่โดยเฉพาะทีมงานเพชรจรัสแสงเนี่ย